เกมสามพยางค์จบ เริ่ม
หัวข้อแรกนะครับ ชื่อหนังไทย เริ่มครับ
ธี่
หยด
สาม
เอ้ย ได้ ถ้าสี่คำก็ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3
หมวดถัดไปครับ ชื่อห้างในไทย
เดอะ
วัน
อะไรนะ
เดอะวัน
หมดเวลาครับ
เดี๋ยว มึงเดอะวันแล้วจะไปไหนต่อวะ
วันฟ้าไง
เออ
เพื่อนไม่รู้หรอกนี่เพื่อนบ้านนอก
ข้างหน้าด้วย โอ้โห
ไปหมวดถัดไปเลยนะครับ ชื่อผลไม้ครับ เริ่มครับ
แก้ว
มัง
กร
หมวดถัดไปนะครับ คือ จังหวัดในไทย เริ่มครับ
กำ
แพง
เพชร
ถูกต้องครับ
เหี้ย เกือบตอบกรรมกร
หมวดถัดไป ชื่อยานพาหนะครับ เริ่มครับ
รถ
ยนต์
หมดเวลาครับ
รถอะไร รถไฟฟ้า รถเมล์เล็ก รถสองแถวก็ได้ รถยนต์ก็ได้
ชื่อสัตว์ครับ เริ่มครับ
ม้า
นิล
มังกร
สามคำได้พี่ปี
นี่ตอบอะไร
ม้าอะไรสามคำ
ม้าสีหมอก
ม้าสีหมอก
ได้ก็ดูภาพ ถ้าตอบม้าลาย ลาย
ม้าพูดไปตรงนี้
มันขึ้นมาก็แย่แล้ว อย่าบ้า
ไปหมวดถัดไปเลยนะครับ หมวดเครื่องดื่มครับ
น้ำ
อัด
ลม
เออเนี่ย ให้มันฉลาดอย่างเงี้ยไปเลย จะมาจะเป็นเปิดโค้กตก ใครที่ตอบโค้กซีกูเรียกเอาดิ โค้กซีเรียก
ซีแน่นอนถ้าพูดอะ
จริง ไอ้เฟิร์นไม่ต้องมาเงี้ยหรอก แป๊บซี่จบ